สวัสดียามเที่ยงครับทุกท่านวันนี้อยู่กับ เอ็น เจ Story ในช่วงของการรีวิว วันนี้เราสั่งข้าวเที่ยงมาครับ ท่านเห็นไหมครับ ข้าวเที่ยงของเรา มันคือ Unbag ปกติมีแต่ Unbox นี้เราเป็น Unbag สิ่งที่เราได้มามีถุงกระดาษหนึ่งถุง แล้วก็มีแก้วน้ำเริ่มจากแก้วน้ำก่อน เติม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 แฮมแฮมแก้วน้ำนะครับ เป็นรูปอะไรกาฟิลกาฟิลไหมกาฟิล กาฟิลกาฟิล น่ารักมากปึ๊บอ่า สำหรับน้ำในวันนี้เป็นน้ำอะไรครับตากล้อง
ลิปตัน
ลิปตันใช่ไหมเดี๋ยวลองชิมน้ำอืม อืม อ่า ชื่นใจมากน้ำลิปตันนะครับ อ่าเนี่ยหนึ่งต่อมาครับผม unbag ของเรานี่ อย่างแรกเลย เหมือนเดิม Popcorn to go ดูใกล้นะ ยู เอส เอ Imported Corn นี่นำเข้าจาก ยู เอส เอ วันนี้เป็นรสอะไรครับตากล้อง
รสชีส
ชีสนะครับป๊อปคอร์นชีส อืม อืมข้าวเที่ยง อืม อืมดีมาก Imported Corn จาก ยู เอส เอ ครับ
แมว
เออนี่ตัวอะไรครับ
แมว
มาอย่างเรามาในถุงนี้ ทำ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 ท
เอาครูอยากรู้ด้วยเอาถุงลงเรา
ำมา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  อ่า น่าสนใจไหมโอเค
ไปแล้ว
ของที่อยู่ในนี้นะครับนี่ได้มาแล้ว อันนี้เป็นกาฟิลกาฟิลเป็นถังป๊อปคอร์นเดี๋ยวเราลองแกะดูถุงถุงเขาแกะมาแล้วนะ อ่าถุงเขาแกะมาอยู่แล้ว อันนี้เป็นตัวพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นพลาสติก ก็แข็งแรงพอประมาณ จมูกสีชมพู มีหนวดด้วย ขอบตาสีเหลืองอ่าทำให้เหมือนยิ้มแล้วก็ตาดูเบลอเบลอนิดนึง มีตัวหนังสือสีขาวเขียนว่ากาเฟล กาเฟลเป็นชื่อตัวละคร นี่ตัวละคร ด้านหลังให้ดูด้านหลัง ด้านหลังเปิดได้เหมือนเดิม เข้ามาใกล้ๆนะครับด้านหลังเราเปิดได้ปึ๊บ อันนี้ชอบตรงนี้มากเลย เป็นสีดำตัดเหลือง มันก็จะดูดีมีแบบหนึ่งด้านในก็จะมีขอบดำด้วย เพราะว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยฮะ ตัวลายของเขาเนี่ยเป็นสีดำ ข้างในเขาก็เลยบุบุดำไว้ในบุดำไว้ตรงนี้ ก็สวยงามมาก มีตัวอักษร ทั้งสองอัน เขียนว่า Major Cineplex Exclusive Collection เป็น Exclusive Collection อีกแล้ว เหมือนตัวบอสคราวที่แล้วเลย เดี๋ยวไปตั้งคู่กับบอสอืมอืมอืมนะก็เป็นลักษณะนี้ ด้านในเนี้ยก็สามารถที่จะใส่ป๊อปคอร์นลงไปได้ ถ้าเราไปทานที่โรงภาพยนตร์ แต่ปกติแล้วก็เป็นกระปุกออมสินเอาไว้ใส่เหรียญใส่แบงค์อะไรได้ ก็ปิดฝาได้ ปิดฝาได้ เห็นนะฮะ จะมีรูหยอดเหรียญได้ด้วยตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวกาฟิลนะ คิดว่าจะไปตั้งคู่กับน้องบอส Baby Boss นี่ราคาเท่าไหร่ครับตากล้อง
สามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาทคราวที่แล้วบอสสามร้อยยี่สิบอืม งานก็ใช้ได้งานดีนะฮะ งานดี มีลายมีรอยอะไร แล้วก็ไปตั้งโชว์ได้ โอเค จบแล้วทั้งหมดก็จะมีแก้วกาเฟล แล้วก็ตัวถังป๊อปคอร์นกาเฟล แล้วก็มีป๊อปคอร์น ยู เอส เอ Import and Con ให้ทั้งหมดนี้ สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ก็จะได้ชุดนี้ไว้ครอบครอง โอเค ก็สำหรับวันนี้ เอ็น เจ Story จบแล้วครับผม อ่า ทุกคนก็อย่าลืมไปหามาเก็บไว้สะสมกันด้วยนะครับ